Good morning, honey. Morning. Good morning. Good morning. Good morning. <laughs> They are almost eight weeks now. อืมอายุเกือบสองเดือนแล้วนะอืมโตเร็วมากเลย เล่นมากด้วยโซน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 อืมอืมหมอมี่ต้องสละที่จอดรถให้หนูวิ่งเล่น อืมอืมไปเล่นข้างนอกไม่ได้อืมไปขุดดินกินต้นไม้ไม่ได้เดี๋ยวป่วย โอเค ให้มาวิ่งเล่นในโรงรถ กินอะไรอ่ะหืมกินอะไรเหรอ What is that? มา มา Come here. <laughs> นั่นแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวก็วิ่งเข้าไปใต้ท้องรถ ชอบมากเลย วิ่งเข้าไปอยู่ใต้ท้องรถเนี่ย จับไม่ได้ด้วย <laughs> ไม่มีสายไฟอะไรให้กัดนะอืมรถมอมีนะทำไรเหรอหืมทำไรเหรอฮะ โอ้ยยูจะกัดหมดทุกอย่างเลยเหรอหืมอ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 ืม Daddy gonna get mad. Hmm? Daddy gonna get mad, honey. Hmm? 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 Oh, get off there, honey. Get off there. Get off there. Get off there. No more. No more. No more, honey. Uh oh. Who's that? Who's that? <laughs> Uh oh. ซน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 มากอือฮึเริ่มซนมาตั้งแต่หกอาทิตย์อือฮึตอนนี้เกือบแปดอาทิตย์ละอ๋อ <laughs> Who's this? อืม หน้าตาอยู่เหมือนกันหมดทุกตัวเลยอ่ะ หืม ไม่รู้ตัวไหนชื่ออะไรเลย ต้องดูที่หน้าอก ต้องดูที่รอยด่างขาวที่หน้าอก ถึงจะจำได้ว่าว่าชื่ออะไร อือฮึ แต่บราโวนี่ตัวใหญ่มาก <laughs> ไม่ต้องดู เห็นก็รู้ มีจุดขาวอยู่ที่คอ You guys so playful and play hard. คันเหงือกคันฟันเหรอเห็นอะไรก็กัดไปหมด โอ้โอ้โอ้ Good boy. You good boy, honey. I don't know who you are. Hmm? You look like Joey? Huh? Who's that? ทำอะไรอยู่เนี่ย ฮะ ทำอะไรหรอหืม ไม่มีรองเท้าให้กัดนะ รองเท้าเอาขึ้นสูงหมดละ สองตัวนั้นซัดกันอยู่เพลินเลย ไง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  ไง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  อ๋อ Hey, have fun. Have a good day, honey.